อ้าว
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับน้อง Jumbo ครับ กำลังตกมัน อยู่ครับ อันนี้เอาหญ้ามาครับกินตั้งต้นอ้อยที่เขา บริจาคมาครับนะครับ
บริจาคมานะ
เดี๋ยวจะไปเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ
สับปะรด
พาน้องๆมาดูช้างตกมัน
อืม
ไม่ให้เขากินก็มันมันมันไม่ได้แล้ว เป็นสับปะรดเลยครับ
นี่นะ มีทั้งสับปะรดทั้งทั้งอ้อยเนาะ
ทั้งสับปะรดทั้งอ้อยเลยครับ
อ้อยนี่เอามาบริจาคเอามาจากไหนอ่ะ
ปางช้างไซโยกครับ
อ๋อผู้ใจดีบริจาคมานะ
ครับผมเป็นสิบโลเดี๋ยวไปเอาอีกรอบหนึ่งครับ
นี่นะ มีทั้งอ้อยทั้งสับปะรด
อัดเต็มที่แล้วครับ
ดูยังไงอะเนี่ยตกมันได้กี่กี่เดือนแล้วฮะ
เพิ่งได้สามวันสี่วันนี่ครับ
อ๋อดูยังไงฮะตกมันเริ่มตกมันนี่ดูยังไง
ดูตรงที่ขมับเขาอันนี้
เนี่ยเนี่ย
สงสัยจะอั้นอีกเราต้องอัด
เนี่ยดูตรงไหน
โอ้ โอ้โอ้ นี่มันซึมๆอยู่ครับ
อ๋อ นี่เพิ่งตกได้ไม่นานนะ
ครับอันนี้มันอั้นแล้ว
ส่วนมากจะตกจะตกช่วงไหนครับ
ธรรมดาก็ตกช่วง
ช่วงเดือนไหน
ฤดูหน้าหนาวครับแต่ว่าอันนี้เขาอั้นมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
เขาอั้นมาหลายปีก็ ก็ยังว่าไม่รู้เขาจะตกช่วงไหนอีกดีไม่ดีตกทั้งปีอย่างนี้แหละครับ ตกไม่หยุด
อ๋อ
เหมือนเหมือนคนไข้สามวันดีสี่วันไข้อย่างนั้นแหละครับ
นี่มัดติดแม่น้ำเนาะ
ครับเขาเอาน้ำกินได้ครับแม่น้ำโพน
มีน้ำกินนะ นี่นะ ติดแม่น้ำเลยนะ นี่นะแม่น้ำแม่น้ำแควน้อยนะ
อ่าบุย บุครับ
นี่
อ่า
น่ารักนะ
ถึงเขาจะอย่างนี้เขาก็น่ารักครับ
นิสัยดีนะ
นิสัยดีครับตกมันได้ก็ไม่ทำร้ายควานครับ
ช้างตัวนี้ นิสัยดีนะ
ครับ
จบคลิปพี่ จบคลิปก็
ขอบคุณครับติดตามชม รายการของเราด้วยครับช่องของเราครับ บ้านช้างและธรรมชาตินะครับผ
ช่อง อ่าให้น้องโบครับครับลาหน่อย
ม ครับผม โบครับ
อ่า